โอ้โห ปาท่องโก๋เป็นมายังไงครับวัดสมเด็จ
ติดมาค่ะนี่สวัสดี เป็นท่านเล็กๆค่ะ
นี่จำลองมาจากประเทศอินเดียครับ หนึ่ง สอง
มันแรงเกินไป
Good morning เช้าวันที่สองของเราครับ นั่นคือสะพานมอญ เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกัน เงียบสงบมาก ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวจะนั่งเรือไปไปใส่บาตรตรงวัดเก่าหลวงพ่ออุตมะดั้งเดิม วัดวังวิเวการาม
แล้วก็วัดสมบุตร
หันไปถามพี่เขาเลยดีกว่า
แล้วก็วัดสมบุตรแล้วก็วัดศรีสุวรรณครับ
ตามนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีชุดให้เปลี่ยนมีคูปองแบบสำหรับที่เราจะใส่บาตรอะไรให้เรียบร้อยเลย นะครับ แล้วก็ไปกินโจ๊กที่นั่น ไปครับลงเรือ ตอนนี้ครับ เรือเราเป็นเรือยนต์นะครับ ไปแล้ว อ่ะเวลาจะมา เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม หนูเอาอะไรไหนดีคะ
เอาเป็นลายดาวกระจายก็ได้ค่ะ
เหรอ
หรือว่าจะเป็นก้นหอยก็ได้
พี่เอาเป็นก้นหอยดีกว่า เพราะมันจะเข้ากับทรงหัวพี่ เอาเลย เท่าไหร่คะ
แล้วแต่จะให้ค่ะ
ให้นะคุณโบ อ่ะ
ค่ะ
อ่าครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดครับ แล้วก็เราใส่บาตรตอนนี้พระมาแล้ว เครื่องใส่บาตรที่เขาเตรียมให้ก็จะเป็นอย่างนี้ การใส่บาตรที่นี่คือแบบ ใส่เข้าในนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้ฝากคอมเมนต์มาทีว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร เสร็จแล้วเรียบร้อยก็มีประมาณเกือบสามสิบสี่สิบรูปได้นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเดินสะพานมอญกันดีกว่า กินโจ๊กด้วย เขาบอกว่าที่นี่มาต้องกินโจ๊ก
นี่คืออาหารมอญนะคะ
ข้าวงา ข้าวเหนียวงา อืม หอมหอม หอมงา หวานหวานแบบหวานน้ำตาล เค็มเกลือ เค็มมะพร้าว มันมันมะพร้าว ข้าวมันก็จะร่วนๆหน่อย ไม่ได้เหนียวเหมือนข้าวเหนียวที่เรากินอ่ะ มันเป็นข้าวเหนียวร่วนๆอ่ะ อร่อยอยู่นะ อารมณ์เป็นของหวานอ่ะ ยังไม่กินข้าวเลยเป็นหวานก่อนแล้ว ก่อนจะขึ้นสะพานนะ เราก็ต้องมีการบำบำรุงสะพานกันหน่อยนี่ครับ เป็นจะมีตู้บริจาคอยู่ข้างหน้า เขาบอกว่าสะพานเขาเนี่ยยาวประมาณห้าร้อยเมตร ซึ่งห้าร้อยเมตรเนี่ยสะพานปกติเนี่ยมันก็ มันก็ดูทั่วไปแต่อันนี้อย่าลืมว่ามันเป็นสะพานไม้ มันก็เลยมีความพิเศษขึ้นมา จริงๆอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รูปสวยๆอะ เราต้องมาก่อนที่จะใส่บาตร ครับ เป็นไงพรีเซนเตอร์สะพานมอญ เป็นครับ สวัสดีครับแม่ ครับขอบคุณครับตัวเล็ก ซื้อดอกไม้หน่อยสิขายยังไงครับ กำละสิบบาท เรียน
สอนพี่สอนพี่เขาทำอันนี้ข้างบนหน่อยสิ
ล่นไป บอกเลยนะกว่าจะเดินถึงฝั่งนู้นนะ ปวดคอพอดีอ่ะ เกร็งคอมากตอนนี้เอาออกเลยเดี๋ยวมันหล่นอ่ะไม่ต้องทอนครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกินโจ๊กกันแล้วร้านที่เรามากินก็เป็นร้านที่โรงแรมเขาดีลไว้ให้เรานะครับที่พักดีลไว้ให้ก็คือร้านนี้ โจ๊กหมูฮะโจ๊กหมู ได้แล้วครับโจ๊กเดี๋ยวเราก็จะใส่ หมี่กรอบๆสักนิดนึงมันติดกันมากอ่ะก็มันติดกันอ่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวโจ๊กร้านโจ๊กหมูไอ้หมี่กรอบมันลงน้ำแป๊บเดียวมันก็ฟีบแล้ว เมื่อกี้ หายไปไหนอะ จริงๆการกินโจ๊กที่ถูกต้องอ่ะต้องกินกับปลาท่องโกด้วยเออ หืม ปลาท่องโก อืม นี่คือไข่ลวกครับผมอ่ะ ชอบกินไข่ลวกมากแต่เด็ก ทีนี้มันเกิดคำถามที่ว่า คนกินไข่ลวกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันต้องตีให้แตกก่อนแล้วค่อยกระดก หรือว่ามันควรจะออกไปทีละลูกทีละลูกนี้เลย คือไปเลยเหรอแต่มันก็จะไม่ค่อยได้อรรถรสไข่ไง มันก็มันก็อีกแบบหนึ่งกินแบบเองนี้ก็ดีแต่ว่า จริงๆปกติผมจะตีๆก่อนแล้วค่อยกินแต่พ่อผมอะคือเถียงกับพ่อตั้งแต่เด็กพ่อจะกินแบบนี้พ่อจะกินแบบรวบ รวบไปเลย หลังที่ไปใส่บาตรนะครับผม แล้วก็ไปเดินเล่นสะพานมอญไปกินข้าวกินโจ๊กเรียบร้อยนี่กลับมาอาบน้ำที่ที่พักและกำลังจะออกไปไหว้พระสามวัดด้วยกันโอเค โกเลยพี่ ตอนนี้ครับถึงแล้ววัดศรีสุวรรณนะครับจริงๆมันเป็นวัดใต้น้ำนะถ้าน้ำขึ้นเนี่ย มันจะไม่เห็นแล้วมันจะมิดโบสถ์ไปเลยอันนี้เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงอันนี้ก็ถือว่าน้ำขึ้นแล้วพี่เนาะ
ครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นได้ครับผม
จริงๆมันสามารถเดินดินได้เลยฮะ
ใช่
นี่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกถูกไหม
ใช่ครับผม
อ๋อช่วงหน้าฝนนะนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในวัดว่าเป็นยังไง ข้างในก็จะ สามารถเข้าไปไหว้พระไหว้อะไรได้นะครับผม จะมีไหว้พระปล่อยปลา มีปิดทอง เป็นฐานพระพุทธรูปแล้วแต่ไม่รู้ว่าพระพุทธรูปน่าจะ ไปตามน้ำหมดแล้วมั้งไม่แน่ใจก็เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาแล้วก็ไหว้พระกันวัดแรก โอเค เราปล่อยปลาเสร็จแล้วก็ไหว้พระเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปวัดต่อไปกันครับ ที่มาของวัดสมเด็จก็คือว่าตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆตรงข้ามเมืองบาดาลเป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำ แต่ถูกทิ้งร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรีตอนสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์รอบตัวโบสถ์มีต้นไทรใหญ่อ๋อมีต้นไทรใหญ่ปกคลุมดูมีมนต์ขลังวัดสมเด็จเป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างไปเราขึ้นมาดูอันนี้เป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำ ยังไม่ทันได้วงได้ไหว้พระเลยโดนแล้ว โดนซะแล้ว หกใบลอตเตอรี่เป็นยังไงคะวัดวัดสมเด็จนี่คือมาเป็นมายังไงครับวัดสมเด็จ
ติดหน้าค่ะนี่ฝันนี้ เป็นท่านเล็กๆค่ะ
คือว่าจะเมื่อยเล็กนิดนึง <laughs> ปลาไกด์ไกด์ไปทางไหนต่อไกด์ค่าตัวแพงปะเนี่ย
แล้วแต่น้ำใจค่ะ
แล้วแต่น้ำใจว้าพี่ไม่มีนะพี่บอกก่อนบันไดกี่ขั้นคะที่นี่
สิบห้าพัน
หกสิบห้าขั้นการทำบุญนะก็ต้องยากลำบากสักนิดนึงถึงแล้วเฮ้ยอันนี้คือหินอะไรใครมาเรียงอะไกด์ใครมาเรียงหินเนี่ย
สามก้อนในยืนยาวค่ะ เก้าก้อนเจริญก้าวหน้าค่ะแต่ว่าคนไทยนิยมตั้งกันค่ะ ไทยนิยมปัดสัตว์กันค่ะ
ห้าก้อนอะไรนะคะ
ห้าก้อนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เก้าก้อนเหรอคะ
เก้าก้อนเจริญก้าวหน้าค่ะ
โอเคเอาพี่เอาเก้าก้อนชาวต่างชาติเขาเชื่อว่าถ้าเรียงถ้าเรียงแล้วจะได้ใช่ไหมคะสรุปก็คือว่าเป็นความเชื่อของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวว่าเขาเนี่ยจะต้องมาเรียงหินก็คือไหว้พระเสร็จแล้วมาเรียงสามก้อนได้เรื่องสุขภาพค่ะห้าก้อนเนี่ยได้เรื่องอายุยืนนานค่ะเก้าก้อนเนี่ยเจริญก้าวหน้าค่ะน้องเขาว่าเป็น accent ของไกด์ นี่สวยอยู่นะดูสิดูวัดเขา และสุดท้ายก็คือว่าไกด์เขาบอกว่าให้เรียงหินผมจะเรียงเก้าก้อนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเดี๋ยวเราหาหินก่อน ตอนนี้ครับได้หินครบแล้วเก้าก้อน เราจะเริ่มจากฐานที่แข็งแรงแล้วทำเลที่ดีมันต้องอยู่ใต้ต้นไม้นี้ เสร็จแล้ว ที่วัดสมเด็จ เดี๋ยวไปต่ออีกวัดหนึ่งไม่รู้วัดหน้าจะมี อะไรสนุกสนุกไปครับ อุ๊ยตังไคหล่นยี่สิบ ตอนนี้ครับนั่งเรือมาถึงวัดวังวิเวการาม วัดนี้เนี่ยคือเป็นวัดที่ใครหลายๆคนจะรู้จักว่าเป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะ นะครับผมซึ่งหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเขาสร้างขึ้นกับชาวบ้านกะเหรี่ยงและมอญก่อนเราจะเที่ยวเราต้องให้ความรู้ก่อนนะเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแม่น้ำสามสายที่เขามาจบกัน แม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำรันตีไหลมาจบกันในปี สองพันห้าร้อยห้า จริงๆแล้วอันนี้ก็อยู่ใต้น้ำเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลง ก็สามารถเข้ามาเดินเที่ยวเป็นพื้นดินถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ไปดูข้างในกันว่าเป็นไง อ๋อ อันนี้เป็นเป็นอันเก่า คือเขาย้ายไปวัดวังวิเวการามที่อยู่บนบก เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวจบที่นี่ปั๊บเดี๋ยวเราจะขับรถไป ซึ่งพระประธานต่างๆ ก็จะย้ายไปอยู่ที่นั่นหมดแหละ เพราะฉะนั้นที่นี่เราก็ให้ดูบรรยากาศว่า ยามที่มันไม่ได้อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ นี่ก็คงจะเป็นอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็นหอระฆัง ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอันใหม่ดีกว่า เขาบอกว่าสวยมากแล้วเจดีย์ที่สร้างอ่ะ มีความเป็นแบบมอญพม่าอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูเจทอนเขาบอกว่าร้านนี้แนะนำเลยถ้าใครมาสังขะคนเยอะมากๆ แล้วบะหมี่แห้งเขาก็อร่อย แล้วก็ ต้มยำเขาก็อร่อย แต่เขาแอบกระซิบมาว่า ยกเว้นเย็นตาโฟ อันนี้เพื่อใครจะมาตามนะ ลองมาดู เดี๋ยวเราดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ต้องบีบมะนาวก่อน โอ้ ว้า อืม เฮ้ยคือ แคบหมูกรอบๆ มาถึงวัดวังวิเวการามที่เป็นอันใหม่นะ เราอยู่ตรงที่เจดีย์ คุ้นๆเหมือนจะมีแบบในหนังในอะไรนะที่เราเคยเห็นนะที่เป็นเจดีย์อย่างเงี้ยเราเดินมาดูเจดีย์พุทธคยา เจดีย์ก็จะแบบออกแบบมอญๆมีความพม่าพม่าอยู่ นี่จำลองมาจากประเทศอินเดียครับ หลวงพ่ออุตตมะนี่ก็เป็นหลวงพ่อที่แบบชาวมอญที่สำคัญเขานับถือมากๆ เพราะว่าช่วยเหลือให้แบบว่าชาวมอญเกิดรายได้ มีการท่องเที่ยวมีสะพานมอญต่างๆรวมไปถึงเจดีย์นี้โอ้โหอยากจะไปดูสิ ตอนนี้ครับเราก็ ลงจากสังขละมาแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ที่แพกอดอุ่นรีสอร์ทซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็นอนในแพอย่างนี้นะครับเป็นบ้านนี้แล้วก็ มีน้ำข้างหน้านั่งชิวๆว่าตกปลาไปมีเบ็ดอยู่นี้ในวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็กลับ ซึ่งเราตกเราก็คงจะปล่อยเพราะว่า ไม่รู้จะทำกินยังไงเหมือนกันเอาล่ะวันนี้ก็คงขอเวลานั่งชิลหน่อยละผมไปไหว้พระมาแล้วพาทุกคนไปเที่ยวสังขละมาแล้ววันนี้มาอยู่ที่ไทรโยคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่นน้ำตกถ้ามีภาพยังไงเดี๋ยวจะเอามาฝากกันนะวันนี้ไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้เลยอีกทีนึงแล้วกัน พอมาถึงแพแล้วเนาะ เราต้องโดดน้ำทีนี้กระแสน้ำมันก็แรงอ่ะก็คือถ้าไปเนี่ยก็คือออกการก็คือลงเจ้าพระยากลับกรุงเทพไปเลย
เขาปล่อยน้ำมาจากเขื่อนค่ะ
ลองไหมไม่ลองไม่รู้นะเว้ย เฮ้ยตื่นเต้น
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
เอาโทรศัพท์ไปไหม
เพื่อหลุดไปได้โทรมา
เพื่อหลุดไปได้โทรมา
ไปแล้วอันนี้
เฮ้ย
หนึ่ง สอง
มันแรงเกินไป
น้ำแรงนะครับพี่
เห็นไหม
เหรอ
หลุดได้นะครับ
เกี่ยวไว้อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
แรงแรง ไม่ให้เล่นนะครับ
อ่าพี่เขาไม่เล่น ผมครับ
ทางนี้มันแรงพี่
ผมจะโชว์ใจกล้าเหมือนกันแรก
เดี๋ยวพัดเข้าใต้แพ
พี่แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดไปมันไปไหนอะ
ก็จะเข้าในสะพานเข้าน้องแพครับ
เฮ้ย
เช้าประทานน้ำลงเข้าเอว
พอตอนเช้าเล่นได้
ใช่ครับตรงนู้นก็จะเดินเที่ยงที่เดินได้ครับ
นี่พี่เขาช่วยชีวิตเดี๋ยวผมตื่นไปเล่นตอนเช้าดีกว่าพี่เขาไม่เล่นหรอก โอ้โหงั้นลงแล้วกลัวที่ไหนแค่เป็นกฎกติกาเขาเขาไม่เล่น เฮ้ยเจอพรุ่งนี้
ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้โดดน้ำครับตื่นสายโดดไม่ทันน้ำแรง ไม่สามารถโดดได้ จะไปเล่นน้ำตก น้ำตกเขาก็ปิดเขาบอกว่าช่วงโควิดน้ำตกให้แค่ให้ไปถ่ายรูปแต่ไม่ให้เล่นน้ำก็เลยไม่ได้ไปน้ำตกช่วงที่เรามากาญจนบุรีเนี่ยเขาเป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงครับเพราะว่า พม่ากลับมาระบาดรอบสอง สำหรับโควิด สิบเก้า ก็เลยแบบรีบออกจากตรงนั้นมา ก็ ตกปลาเล่นแล้วค่อยกลับกรุงเทพก็น่าจะลาจากการตกปลานี่แหละวันสุดท้ายนะแล้วขึ้นรถกลับกรุงเทพแล้ว
ไหนอะ
เหนื่อยเพื่อ
เมื่อกี้มันเป็นรองเท้าบูทของคนสวน
ป้า ป้า
หมูดีกว่า